จริงๆช่วงหลังใครๆก็อยากจะเริ่มเลี้ยงลูกวัยรุ่นให้อยู่ง่ายอยู่ได้ทุกสถานการณ์อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเลี้ยงให้ได้แบบที่เราตั้งใจเนาะ ยิ่งในโลกยุคใหม่ด้วยแล้วเนี่ยทักษะชีวิตต้องบอกว่า เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เรื่องของการอยู่ได้ทุกสถานการณ์ เรื่องของการ ปรับตัวเก่งเป็นอะไรที่วิทยาศาสตร์แล้วก็ประวัติศาสตร์ของมวลมนุษย์เนี่ยได้ถูกพิสูจน์มานานแล้วนะครับว่าสิ่งมีชีวิตที่จะอยู่รอด แล้วก็สามารถที่จะ พัฒนาตัวเองไปได้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เก่งที่สุด เร็วที่สุด เรียนเก่งที่สุดหรือฉลาดที่สุดด้วยนะฮะตรงกันข้ามเลยกับเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวได้ดีมากที่สุดนะครับสิ่งนี้ผมไม่ได้พูดด้วยตัวเองนะครับแต่ว่าหากใครเรียนเรื่องของ ประวัติศาสตร์หรือแม้กระทั่งกับศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับชีววิทยานะครับ ก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วมันถูกบัญญัติเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับธรรมชาติสอนเราอยู่เสมอว่าคนที่อยู่ได้อยู่ง่ายแล้วก็อยู่ได้กับทุกสถานการณ์นะครับก็สามารถที่จะปรับตัวเองสามารถที่จะ อยู่รอดแล้วก็ พัฒนาตัวเองไปต่อได้นะครับ จริงๆมันมี นักชีววิทยานะหรือนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าชาลดาร์วินนะ เป็น ถ้าใครตอนเรียน ก็อาจจะจำได้อยู่ว่าเราเคยเรียนเรื่องเกี่ยวกับชาลดาร์วินหรือทฤษฎีเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายนะเขาค้นพบว่า สิ่งมีชีวิตที่จะสามารถอยู่รอดได้แล้วก็พัฒนาได้เนี่ยก็คือคนที่ก็คือ ไม่ใช่คนอ่ะเขาบอกว่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถปรับตัวได้ และการปรับตัวได้อ่ะ มันคือหนึ่งใน skill ของการเป็นมนุษย์คุณลองสังเกตดูสิไม่ว่าจะเป็น กี่ยุคกี่สมัยเจอสถานการณ์ดีหรือเลวร้ายอะไรก็ตามสุดท้ายแล้วมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยนะทุกคนก็จะสามารถ ปรับตัวแล้วก็สามารถอยู่รอด กับเหตุการณ์นั้นๆได้ล่าสุดอ่ะลองคุณแม่ลองสังเกตไหม ไอตอนช่วงของโควิดอ่ะ คิดว่าจะ ตอนที่เราเจอโควิดอ่ะ ไม่มีใครคิดหรอกว่าเราจะรอดหรือไม่รอดไม่มีใครคิดหรอกว่าเราจะแบบเฮ้ยจะ อยู่ยังไงวะชีวิตในอนาคตจะเป็นยังไงผ่านสถานการณ์นี้ไป โควิดจะหายเมื่อไหร่ใช่ไหมหลังโควิดหายแล้วเราจะ เอาตัวเองยังไงเอาครอบครัวยังไงสุดท้ายเราก็อยู่รอดได้จริงๆนะครับมนุษย์เป็นสิ่งที่ปรับตัวได้ดีมากๆและแน่นอนเลย ผมชอบมากเลยที่ จะ อยากให้เด็กวัยรุ่นในยุคใหม่นะรวมถึงคุณพ่อคุณแม่หลายคนที่ฟังอยู่เนี่ยก็ย่อมคิดแล้วก็รู้สึกเหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมครับว่าเรานะอยากให้ลูกของเราอยู่ง่ายอยู่ได้กับทุกสถานการณ์ แล้ววันนี้ จะทำยังไงได้บ้างเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนี้นะครับสวัสดีทุกคนในแฟนเพจโค้ชกบที่ปรึกษาด้านวัยรุ่นและครอบครัว คนที่ฟังไลฟ์สดอยู่นะครับหรือรวมถึงฟัง ย้อนหลังนะครับพิมพ์ข้อความกันมานะครับพิมพ์ทักทายกันมาหน่อยนะอย่าแค่ฟังเฉยๆนะครับผมพิมพ์มาเพื่อที่จะได้บ่งบอกกันว่าตอนนี้เรากำลัง ตั้งใจเรากำลังอยากจะเรียนรู้เรากำลังมาฟังกันอยู่นะครับรวมถึงผมจะได้รู้ว่าตอนนี้ภาพและเสียงชัดเจนแล้วนะครับรวมถึงสวัสดีคนที่อยู่ใน คอร์สออนไลน์พิชิตใจลูกวัยรุ่นด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งนะครับในช่วงเดือนหน้านะที่ผมจะไป live talk เฉพาะคนที่อยู่ใน คอร์สหรืออยู่ในกลุ่มออนไลน์พิชิตใจลูกวัยรุ่นเท่านั้นนะครับเดี๋ยวช่วงเดือนหน้าจะมีโอกาสได้ไป live talk กันในนั้นนะครับก็คนอื่นคนในแฟนเพจใหญ่ก็อาจจะไม่ได้ฟังนะครับผม มาค่ำคืนนี้ <coughs> ผมขออนุญาตกดแชร์ไปให้กลุ่ม ปรึกษาฟรีก่อน ดูว่าวันนี้จะมีใครเข้าบ้างไหม ปกติคุณพ่อคุณแม่ทำยังไงครับเวลาที่เราต้องการจะทำให้ลูกของเรา อยู่ง่ายอยู่ได้กับทุกสถานการณ์บนโลกใบนี้ คุณใช้วิธีไหนกันครับ ข้อที่หนึ่ง ผมค้นพบว่า ถ้าเรา ฝึกเป็นพ่อแม่ที่อยู่ง่ายกินง่าย ไม่ได้แปลว่าเราต้องกินทุกอย่างครับการเลือกกินเป็นสิ่งที่จำเป็นนะในยุคปัจจุบัน แต่ถ้าเราฝึกเป็นพ่อแม่ที่อยู่ง่าย ปรับตัวเก่ง อยู่ได้กับทุกสถานการณ์ถ้าเราทำแบบนี้ได้เมื่อไหร่ จริงๆคุณไม่ต้องสอนลูกเลยนะ ลูกจะมีแนวโน้มที่จะอยู่ง่ายปรับตัวได้กับทุกเหตุการณ์เหมือนกันกับคุณตรงกันข้ามเลยผมกลับเห็นคุณพ่อคุณแม่หลายคนเป็นคนเรื่องเยอะเรื่องมากอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึก โอเคกับทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตเจอเรื่องราวที่ไม่ได้ดั่งใจเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดั่งใจไปพักโรงแรมเจอโรงแรมที่ไม่ได้ดั่งใจนะครับก็กลายเป็น ใช้อารมณ์ลบๆในการจัดการปัญหา สุดท้ายเรากำลังส่งต่อความ เขาเรียกว่าอะไรเรากำลังส่งต่อการไม่ปรับตัวให้กับลูกวัยรุ่นข้อหนึ่งเนี่ยผมว่าสำคัญมากๆหลายคนลืมข้าม เรื่องนี้ไปพยายามส่งลูกไปเข้าคอร์สไป เข้าคลาสไปค่ายนะครับโอ้โหฝึกมากเลยฝึกแบบแนวทหาร ฝึกนู่นนี่นั่นไปทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเพื่อหวังให้ลูกแบบอยู่ได้อยู่รอดกับทุกสถานการณ์แต่พอกลับมาบ้านอ่ะเขาเห็นต้นแบบของความเรื่องเยอะเขาเห็นต้นแบบของการ เป็นคนที่อาจจะแสดงอารมณ์ลบๆทุกครั้งเวลาที่เจอเรื่องราวที่ไม่ได้ดั่งใจนะก็กลายเป็นว่าแทนที่ลูกจะได้ skill จากการไปค่ายไปอบรมไปฝึก อยู่ลำบากนะก็กลายเป็นว่า แหมมาอยู่บ้านก็ ก็กลายเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาอยู่บ้านก็กลายเป็น เรียนแบบแล้วก็เรียนรู้ต้นแบบที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ อย่างพวกเรากันเอง เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆเลยผมยังไม่เจอเลยนะ อาจจะเจอน้อยก็ได้หมายถึงตัวผมเองอาจจะมีประสบการณ์ในการเจอคุณพ่อคุณแม่ในเมืองไทยน้อยครับ เลยทำให้ผมยังไม่เจอว่า เด็กที่อยู่ง่ายกินง่ายปรับตัวได้ทุกสถานการณ์มีทักษะของการเขาเรียกว่าอะไรยืดหยุ่น resilience อ่ะ มันมียุคหนึ่งที่เราพูดกันเรื่องของ resilience ผมคุยเรื่องนี้มานานแล้วสมัยก่อนตั้งแต่7ปีที่แล้ว resilience เป็นทักษะที่ ล้มแล้วลุกปรับตัวได้ดีอยู่ได้กับเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจเหตุการณ์ที่รู้สึกตัวเองไม่ชอบเหตุการณ์ที่มันไม่ได้เรื่องนะไม่ตรงใจเรา เราสามารถอยู่ได้นี่คือ resilience นะจริงๆไลฟ์วันนี้ที่เราคุยอ่ะมันคือส่วนหนึ่งมันคือเสี้ยวหนึ่งของทักษะที่เราเรียกกันว่า resilience นะครับหรือการ ยืดได้หดได้ ใช้คำนี้ผมชอบมากเลยคือยืดได้หดได้อยู่ได้อยู่รอด อยู่ได้กับทุกสถานการณ์นะครับเนี่ยเราเองจะต้องมี ระดับของ resilience เราเองต้องมี ความ เข้ากันได้กับทุกเหตุการณ์รอบตัว อยู่กับสถานการณ์ที่ดีใจมีความสุขอยู่กับสถานการณ์ที่ทำให้เรา แบบไม่ได้ดั่งใจไม่ชอบก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องทุกข์หนักเนี่ยเราเป็นต้นแบบที่ดีมากเลยครับของการที่ฝึกอยู่ได้กับลูกเนาะ คราวนี้ ข้อที่สอง ผมลืมเอาแว่นมาผมมองไม่เห็นนะ ข้อที่สอง จดไว้ วิธีการทำให้ลูกวัยรุ่นอยู่ง่ายอยู่ได้กับทุกสถานการณ์คุณต้องพาลูกเที่ยวนะ ถ้ามีโอกาสบ้านไหนมีโอกาสนะมีเงินมีทองสักหน่อยนึงนะจริงๆการท่องเที่ยวสมัยนี้ไม่ได้ใช้เงินเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่ผมเที่ยวตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย เราต้องแบกเป้เที่ยวนะถึงจะประหยัดนะต้องโบกรถเที่ยวนะถึงจะสามารถใช้เงินในวงเงินในบัดเจ็ตที่จำกัดที่สามารถ ทำให้เราไปเที่ยวได้หลายๆที่นะครับอยู่ในวงเงินที่เราตั้งเอาไว้ การพาลูกออกไปท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าเที่ยวแบบไหน เที่ยวแบบไหนได้ resilience เที่ยวแบบไหนลูกอยู่ง่ายอยู่รอดกับทุกสถานการณ์เที่ยวแบบไหนอาจจะได้สิ่งอื่นได้ทักษะอื่นนะครับ การพาลูกไปเที่ยวอย่างสม่ำเสมอนะครับ เป็นนอกจากกิจกรรมครอบครัวนอกจากเป็นเวลาคุณภาพเป็น quality time แล้วเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ดีมากผมบอกเลยเนี่ยวันนี้ผมยังไม่กลับจากผมยังไม่อยู่กรุงเทพเลยนะรู้ป่ะผมยังไม่กลับบ้านเลยอ่ะคือแบบ ผมยังอยู่ในโมเมนต์ของการเที่ยวกับภรรยาอยู่นะครับหลังจากที่ทำงานเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้ว คือคุณรู้ไหมว่าการพาลูกเที่ยวแม้กระทั่งกับลูกเล็กหรือลูกวัยรุ่นนะครับซึ่งรูปแบบการเที่ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามวัยแล้วก็ตามจริตนิสัยเนาะ มันนอกจากจะช่วยให้ลูกของคุณน่ะมีคุณเวลาคุณภาพกับคุณแล้วมีทักษะชีวิตแล้วอีกสิ่งหนึ่งเลยนะถ้าคุณพาลูกเที่ยวแบบลำบากบ้างอ่ะ นั่นคือตัวฝึกเรื่องของการอยู่ง่ายอยู่รอดกับทุกสถานการณ์เลยนะ คุณรู้ไหมยิ่งเราเที่ยวลำบาก ลำบากไม่ได้หมายความว่าโอ้โหจะต้องไปทรหดหลังขดหลังแข็งทุกทริปทุกครั้งไม่จำเป็นนะฮะใครพาลูกเที่ยวแบบว่าไปกางเต็นท์นะ ไปแคมปิ้งนะครับใครพาลูกเที่ยวแบบว่าไปเดินป่าเดินเขากางเต็นท์นอนบนดอยอะไรเงี้ยหรือไม่ต้องกางเต็นท์หรอกแค่คุณขึ้นดงขึ้นดอยแต่ตอนนี้ขึ้นไม่ได้นะทุกคนต้องใจเย็นๆนะช่วงนี้เป็นช่วงน้ำเขาเรียกอะไรเป็นช่วงน้ำเยอะมากๆนะครับเมื่อวานก็เกือบกลายเป็นผู้ประสบภัยนะเมื่อวานผมขับรถจากเชียงใหม่เชียงรายผมอยู่เชียงรายพาภรรยากลับบ้านที่เชียงรายนะ เชียงรายขับมาเชียงใหม่ เมื่อวาน คุณรู้ไหม ถ้าผมมาวันนี้น้ำท่วมโอ้โหโชคดีมากเลยที่เมื่อวานมาเมื่อวานนะครับเกือบกลายเป็นผู้ประสบภัยซะแล้วจากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย นะครับเนี่ยอันเนี้ยคุณมีโอกาสพาขึ้นดอยพาไปเที่ยวพาไปสถานที่ที่แบบ ที่มันแตกต่างจากการเที่ยวแบบเดิมๆของเราอ่ะ อันเนี้ยสำคัญ ในบรรดา100คนที่เป็นนักท่องเที่ยวหรือครอบครัวที่พาลูกเที่ยวจะมีครอบครัวที่พาลูกเที่ยวเชิงธรรมชาติหรือเชิงที่แบบว่าได้ไปผจญภัยบ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะ มีอยู่จริงๆไม่เกิน30คนหรือ 30% ของทั้งหมด นั่นแปลว่าคุณยังมีช่องให้คุณได้ฝึกเรื่องนี้กับลูกเยอะมากๆเลยนะครับ อีกแบบนึงที่ผมจะบอกว่าเรื่องเที่ยวช่วยมากเลยก็คือว่า ถ้าบางคนสุขภาพ ร่างกายไม่ไหวจริงๆแม่บางท่านอายุ60กว่านะผมอยู่ในคลาสปีเงี้ย65 66โอ้โหแต่แบบสุขภาพท่านแข็งแรงมากเลยยังสวยยังสาวแล้วก็แข็งแรงดูแลสุขภาพดีสุดๆนะครับอันนี้ก็ยังสามารถไปเที่ยวแบบแล้วท่านก็ชอบด้วยชอบอะไรที่มันแบบว่าชอบแบบธรรมชาติไปนอนนอนโง่ๆนอนดูภูเขาทะเลหมอกอะไรอย่างเงี้ยดูไปนอนในที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต พาลูกไปพาครอบครัวไปเนี่ยมันก็โอเคแต่ถ้าใครที่ไม่ไหวจริงๆนะการเที่ยวในเมืองการเที่ยวแบบนอนโรงแรมปกติที่ นอนสบายหน่อยเนี่ยก็ให้ปรับตรงนี้ ให้พยายามไปเปลี่ยนโรงแรมหรือเปลี่ยนที่นอนเดิม เปลี่ยนรูทเส้นทางเดิม เรื่องเที่ยวเนี่ยผมคุยได้เป็นวันเลยนะคุณรู้ป่ะ ฟังดีๆนะแค่การที่คุณไปเที่ยว แล้วฝึกแบบสมมุติบางทริปคุณฝึกเลยวันนี้จะ unplan วันนี้จะไม่มีแผนจะไม่วางแผนเลยว่าจะไปเที่ยวไหนสมมุติอย่างพรุ่งนี้ผม unplan เลยนะ ไม่มีแผน รู้แค่ว่าเราสองคนว่าเราจะดูแบบเอาความสุขหรือความรู้สึกมันฝึกการจิตอ่านใจด้วยนะคุณรู้ป่ะมันคืออ่านความรู้สึกตรงนั้นเลยนะ moment นั้นตอนนั้นอยากไปไหนอยากทำอะไรเรา unplan เลย เรา unplan นี่หรือบางวันคุณทำอย่างนี้ก็ได้ เปลี่ยน route เส้นทางปกติเวลาเราไปเที่ยวเราก็ไปที่เดิมๆถูกไหมครับจังหวัดเดิมๆหรือไปจังหวัดเดิมเราก็ไปที่เดิมๆเช่น ผมสมมุติเราไปทะเลเราก็พักโรงแรมเดิมพักโรงแรมเดิมๆอย่างสมมุตินะผมไปทะเลผมก็พักดุสิตพักดุสิตไปครั้งที่ไรก็ดุสิตดุสิตดุสิตโอ้ย สมมุติแบบ เราได้ความสบายนะ เราได้ความสบาย แต่เราไม่ได้ประสบการณ์ เราได้ความสบาย ลูกเราได้ความสบาย แต่เราไม่ได้ความตื่นเต้นอะไรเลย คุณรู้ไหม การพยายามเปลี่ยนรูทเส้นทางการเดินทางหรือการไปพักในที่ที่สมมุติเอาแค่เป็นโรงแรมเนี่ยพักในโรงแรมที่เราอาจจะไม่เคยพักเนาะหาข้อมูลมาหน่อยเปลี่ยนโรงแรมบ้างทริปนี้ไม่นอนที่เดิมแล้วนะครับ อยู่นี่2 คืน บังเอิญว่าทริปนี้ผมก็กลับมาทำอย่างนั้นอีกนะอยู่ที่นี่2 คืน3 คืนอยู่ที่นี่อีก3 คืนสลับเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยคุณรู้ไหมว่าทำให้เราได้ฝึกทักษะการอยู่ง่ายและอยู่ได้ทุกสถานการณ์ ถ้าคุณพาลูกทำอย่างเงี้ยยังไงลูกคุณก็อยู่ได้ทุกสถานการณ์ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเวลาที่ เราไปในที่ที่ แปลกใหม่สำหรับเรา บางทีผมไป รีสอร์ทตามธรรมชาติเนาะก็เราก็ไม่เคยไปถูกป่ะเราเคยแต่พักที่นี่ใช่ไหมสมมติที่รีสอร์ทนี้เราเปลี่ยนบ้างเราไปที่อื่น อยู่ในอำเภอเดียวกันใช่ไหมเราเปลี่ยนบ้าง อยู่ในช่วงเดียวกันสมมุติเราแม่แตงเราก็ต้องเปลี่ยนรีสอร์ทบ้าง มันทำให้คุณเจอทั้งเรื่องที่ได้ดั่งใจและไม่ได้ดั่งใจ โดยเฉพาะเรื่องที่พักเนี่ยเป็นอะไรที่มันจะเห็นชัด ตรงปกไหม ใช่ไหมอย่างที่โอ้ไม่ตรงปกเลยอ่ะมีห้องทำงานแต่ห้องทำงานทำไมเป็นอย่างนี้สมมุตินะ ทำไมมันสกปรกอย่างนี้เฮ้ยทำไมมัน ไม่สะอาดทำไมเหมือนห้องไม่มีคนใช้เลยคือแบบมันจะเจอเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ และเจอเรื่องที่ได้ดั่งใจ ซึ่งนี่มันคือชีวิตมนุษย์ ถ้าคุณไม่เรื่องเยอะ จนเกินขอบเขตมากจนเกินไป ถ้าคุณเป็นคนง่ายๆแต่คนง่ายๆแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องได้ทุกอย่างถูกไหมแต่หมายถึงว่าถ้าคุณได้ฝึกฝนตนเอง คุณจะรู้ว่าเฮ้ยนี่เรื่องปกติของชีวิตมนุษย์มากๆเลย เราควบคุมบางอย่างไม่ได้ ต่อให้เรา ต่อให้เราพยายาม control บางสิ่งแค่ไหน แต่ถ้าเราเดินทาง ท่องเที่ยวไปในเส้นทางที่เราไม่เคยไป ไปพักในที่ที่เราไม่เคยพักแน่นอนหลายครั้งเราอาจจะเจอเรื่องที่ไม่ได้ดั่งใจ คนที่ไปเที่ยวต่างประเทศจะรู้ดี ไปในบ้านเมืองใหม่ๆที่เราไม่เคยไปแน่นอนเราตื่นอย่างแรกเราตื่นเต้นอ่ะมันมีความตื่นเต้นมันมีความกังวลเป็นความกังวลแห่งความสุขนะผมต้องบอกว่ามันเป็นความกังวลแห่งความสุขมันไม่ใช่ความกลัวที่แบบว่าโอ้กลัวจนทำให้เราไม่ไปไม่อยากทำเราจะรู้สึกแบบ เฮ้ย มันเป็นความตื่นใหม่อ่ะ เนาะอย่างแค่พอมันเป็นความตื่นใหม่เราจะเจอทั้งเรื่องที่ได้ดั่งใจและเรื่องที่เราชอบและเรื่องที่เราไม่ชอบ การเดินทางมันให้ความรู้สึกแบบนี้ถ้าเราเดินทางบ่อยๆและเดินทางในแบบที่แตกต่างหลากหลายกว่าเดิมนิดนึงนะครับอย่าจมอยู่กับคอมฟอร์ทโซนนอนที่ไหนก็นอนที่นั่นตลอดเลยนะฮะเดี๋ยวไม่ได้ชวนให้ไปลำบากขนาดที่แบบว่าโอ้โหจะต้องกลับมาแล้วไม่สามารถไปทำงานได้3วัน7วันอะไรอย่างเงี้ยนะก็ดูศักยภาพดู limit ของตัวเองแต่ส่วนใหญ่ที่แบบพอกลับมา แล้ว เป็นอย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะแปลไปได้ว่าเราเองอาจจะไม่เคยได้ พาตัวเองออกนอกจาก comfort zone เลยก็ได้นะครับเรื่องเที่ยวเนี่ยผมสนับสนุนนะไอ้ข้อแรกเนี่ยมันเป็นผลจากเราโดยตรงเลยมันเป็นบรรยากาศในบ้านที่ทำให้ลูกรู้ว่าเนี่ยอยู่ง่ายคุณลองสังเกตป่ะเด็กสมัย จะใช้คำว่าเด็กสมัยก่อนก็ไม่ได้เด็กในยุคหลังๆอ่ะทำไมกินยาก ตอบหน่อยทุกคน คนที่ดูในไลฟ์ในแฟนเพจโค้ชกบ ลองเดาเล่นๆทำไมเด็กยุคหลังกินยากลองเดาเล่นๆผมเจอคำตอบของคำถามเนี้ย เมื่อตอนผมทำคลาสปีรุ่น7เมื่อ6ปีที่แล้ว เมื่อ6ปีที่แล้วผมเจอคำตอบนี้คุณแม่ว่าทำไมเด็กยุคหลังกินยาก เพราะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแพ้ หรือตัวเลือกเยอะ หรืออะไรก็ตาม แต่ตัวกรองเดียวที่เหมือนกันหมดเลยก็คือ ก็เราเป็นคนให้ พอไม่กินผักเราก็พอลูกเห็นลูกตอนเล็กๆเนาะลูกตอนเล็กๆไม่กินผักเนาะเราก็เลยไม่ให้กินเพราะกลัวว่าเขาจะไม่กินข้าว ใช่ไหม ลูกไม่กินอันนี้เราก็ ไม่ให้กินเราก็ไม่ได้ฝึกเราก็ไม่ได้ทำจนเป็นนิสัยเท่าไหร่นะอันนี้ผมเล่าผมหมายถึงกรณีนอกจากการแพ้อาหารนะ คนที่แพ้อาหารเด็กที่แพ้อาหารเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยอันนั้นเราต้องควบคุมดูแลอย่างดีเลยนั่นไงเห็นไหมแม่เสน่ห์บอกว่า กินยากเพราะว่าเวลาเด็กบอกไม่กินพ่อแม่ก็ตามใจ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรปลายทางคือเราอนุญาตให้เขาไม่กิน ได้ น่าจะเรียกว่าตามใจก็ได้เรียกว่าอะไรก็ได้แต่ปลายทางสุดท้ายคือเราเป็นคนอนุญาตให้เขาไม่กิน เราเป็นคนอนุญาตเองนะครับ เนาะเราเป็นคนทำให้เขาอยู่ยากครับในหลายๆเรื่องเราเป็นคนทำให้เขาอยู่ยากมาก อ่านคอมเมนต์นิดนึงแม่กุญชยาบอกว่าใช่ค่ะแม่เคยเป็นสมัยก่อนที่โวยวาย แม่ค้าทำก๋วยเตี๋ยวมาผิดเส้นก็โวยวายเอ้ยแต่ก่อนผมเป็น เอ้ยแต่ก่อนผมเป็นแต่พอเริ่มแก่ผมเป็น ผมมีเรื่องจะบอก คุณรู้ไหม แต่ก่อนผมไม่เป็นเพราะว่าแน่นอนอะชีวิตผมแต่ก่อนคือ มันต้นทุนชีวิตไม่ได้สูงถูกไหม ดังนั้นเราพวกเด็กที่หรือครอบครัวที่อาจจะถูกสอนมาดี หรือครอบครัวที่ต้นทุนชีวิตไม่ได้สูงต้องปากกัดตีนถีบ อันเนี้ยเด็กจะมีแนวโน้มที่จะอยู่ง่ายอยู่ได้ทุกสถานการณ์ แต่ในขณะเดียวกัน <laughs> ผมเนี่ยเป็น ผมเนี่ย กินง่ายมากกินง่ายกินง่าย แต่รู้ไหมยิ่งแก่ยิ่งกินยากอันนี้ผมรู้เลยนี่ภรรยาผมนี่สะท้อนผมบ่อย เธอไม่ใช่คนกินง่ายนะเธอสั่งกะเพราหมูกรอบใช่ไหม แต่ต้องไข่ดาวไม่สุก ไข่ดาวไม่สุกหมูกรอบต้องอะไรหมูกรอบต้องชิ้นใหญ่ ข้าวต้องเป็นอะไรข้าวต้องนิ่ม คือแบบยะกินง่ายจริงไหมไม่จริงแล้วยิ่งอายุเยอะนี่ยิ่งแบบเริ่มรู้สึกถึงความยากของตัวเองก็ต้องปรับแล้วก็ต้องฝึกผมก็พยายามกลับมาฝึกอยู่ <laughs> ดังนั้นนะ กินก๋วยเตี๋ยวผิดเส้นนี่โวยวายเขานะ <laughs> คือแบบว่าแต่ก่อนผมก็เคยเห็นนะที่แบบว่าคนที่แบบสมมุติสั่งเส้นหมี่อ่ะก๋วยเตี๋ยวได้เส้นเล็กมาเนี่ย คือไม่ยอมกินนะก็ต้องให้แม่ค้าเขาไปทำใหม่ให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องนี้ถกกันให้ตายยังไงคือเดี๋ยวเป็นดราม่าครับคือถ้าไปคุยกันวงกว้างอะว่า แม่ค้าทำมาก๋วยเตี๋ยวผิดเส้นมาให้แบบว่าเรามีสิทธิ์คืนไหมถ้าพูดถึงสิทธิ์เราก็มีทุกอย่างอะครับถ้าเอาสิทธิ์มาพูดนะยังไงเราก็มีสิทธิ์ ที่จะไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่จ่ายตังค์แล้วก็ไม่กินเราก็มีฮะถ้าพูดถึงสิทธิ์อะแต่เรากำลังคุยกันเรื่องของ resilience หรือทักษะในการยืดได้หดได้ไง นะใช่ไหม เวลาลูกบอกไม่ชอบแม่ซันเดย์จะตอบลูกว่าให้กินไม่ได้ให้ชอบค่ะลูก <laughs> บางบ้านก็บอกว่าโอ้แล้วแต่หนูอ่ะแต่ถ้าหนูไม่กินมันก็มีเท่านี้ใช่ไหมครับลูกอยู่ง่ายกินง่ายกว่าพ่อแม่อีกค่ะอุ้ยดีนะคุณได้ลูกที่ดีมากเลยแม่ตะแม่นภพรดีมาก แม่ส้มบอกว่าเป็นต้นแบบให้ลูกเห็นผ่านการกระทำมาเนี่ยจริงๆบ้านแม่ส้มอ่ะเป็นต้นแบบให้อยู่แล้วทั้งตัวพ่อและตัวแม่เองสังเกตว่าพ่อกับแม่ เป็นต้นแบบในการอยู่ง่ายกินง่ายอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราได้ลูกสาวสวยเท่านั้นเองเราได้ลูกสาวที่ประมาณแบบว่าดูแลหุ่นรักสุขภาพตอนนี้เขาเป็นวัยรุ่นไงเขาสาวแบบสาวเต็มตัวแล้วเป็นวัยรุ่นก็จะเลือกกินหน่อยแต่สังเกตป่ะนิวไม่เคยทำตัวมีปัญหาแม้ว่าตัวเองจะเลือกกิน ผมชอบเด็กแบบนี้นะ สุดท้ายแล้วคุณไม่กินก็ได้นะแต่อย่าทำตัวมีปัญหาคือคุณดูแลจัดการตัวเองได้นี่มันน่ารักมากเลยนะเพราะอะไรนี่คือเรียกว่าทักษะในการจัดการตัวเอง เนี่ยคือเจ๋งคือแบบใช่เลยนะครับ เอาการเอางานแต่ไม่ทิ้งความต้องการตัวเอง นะ ดูกาลเทศะ เข้ากับสังคมได้ดีแต่ก็ไม่ทิ้งความต้องการตัวเองโอ้โหนี่โคตรเจ๋งเห็นไหม คือบางทีอ่ะลูกเรามันมีความเจ๋งในตัวมากๆเลยยิ่งพอเขาได้ออกสังคมบ่อยๆเนี่ยเราจะยิ่งเห็นสิ่งนี้นะครับ ปรึกษาฟรีเข้ายังไงอ๋อจริงๆมันเป็นกลุ่มปรึกษาฟรี ผมตั้งใน LINE Open Chat อะครับ จริงๆส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้หรอกว่าโค้ชกบคือใคร <laughs> ผมตั้งแบบ ตั้งไปได้ประมาณไม่กี่เดือนเนาะตอนนี้มี1,000 กว่าท่านแล้ว ใน LINE Open Chat นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับถามไปในนั้นผมไม่ค่อยได้ตอบแล้ว มีแม่อ้นมี แม่แม่ที่เป็น แม่ในคลาสฟรีหรือแม่ในคลาสออนไลน์มาช่วยตอบนะครับ เป็นแม่แม่จิตอาสามาน่ารักมากเลย ตอนนี้แม่ยืดหยุ่นขึ้นเยอะค่ะไม่อยากเป็นมนุษย์ป้าไม่อยากให้ลูกชาย ขี้โวยวายเยี่ยมมากเลยเนี่ยสุดท้ายคือบางทีเราปรับนะมันส่งผลถึงลูกครับ เนาะ ลูกชายออกกำลังกายเขาจะทำกับข้าวกินเองอันนี้ยอดเยี่ยมเลยเห็นไหมเนี่ยเด็กอย่างเงี้ยน่ารัก เนี่ยเหมือนเคสในกรณีของน้องนิวลูกแม่ส้มเมื่อกี้แม่เคสใช่มันจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ทิ้งความต้องการของตัวเอง แต่ก็ไม่ทำตัวเดือดร้อน มันต้องเป็นอย่างแล้วมันน่ารักผมกล้าพูดเลยว่าเด็กประเภทอย่างเงี้ยน่ารักเด็กประเภทอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยคือเขาไม่เอาความเป็นตัวเองไปกระทบคนอื่นแล้วคุณลองดูหน่อยเด็กประเภทนี้โตขึ้นอ่ะพอกับแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะเรื่องอาหารเรื่องอะไร ไม่เอาความต้องการตัวเองไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนแปลว่าเขาจะกังวลทุกครั้งที่เขาทำให้คนอื่นเดือดร้อน อุ้ย แบบนี้ไม่ใช่หรอที่เราต้องการคนแบบนี้ในสังคมไทย ใช่ป่ะยิ่งช่วงหลังสังคมไทยเจอคนอะไรก็ไม่รู้ เนาะยิ่งมีโซเชียลยิ่งมีอะไรเงี้ยเราก็ยิ่งเห็นมากขึ้นจริงๆมันมีอยู่แล้วครับอย่าไป ตกหลุมพรางอินกับมันมาก แค่มันมีโซเชียลมันก็เลยเห็นเยอะขึ้นเท่านั้นเองนะครับ ลูกไปสั่งข้าวตามสั่งไม่ใส่ผัก <laughs> แต่ถ้าแม่ทำให้กินนะแม่ใส่ผักเลยครับว่ากินเนี่ยอย่างเงี้ยเก่งคืออะไรคือถ้าถึงจังหวะตัวเองเลือกได้ก็เลือกถ้าจังหวะที่ตัวเองเลือกไม่ได้ก็กินได้ก็อยู่ได้เนี่ยคือ resilience เนี่ยคืออยู่ได้ทุกสถานการณ์ เราไม่ได้สอนพอเพียงให้แบบหมายความว่าสอนพอเพียงให้แบบว่าไม่ต้องมีอะไรเลยไม่ใช่ในหลวงเราไม่ได้สอนแบบนั้นเราไม่ได้สอนให้อยู่ง่ายกินง่ายอยู่รอดได้ทุกสถานการณ์หมายถึงต้องกินแกบกินของไม่มีประโยชน์กินแต่ข้าวตามสั่งไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะครับแต่หมายความว่าเมื่อถึงจุดที่เราแยกแยะออกว่าตอนนี้เราเลือกอะไรได้บ้าง ถ้าเราเลือกได้เราเลือกไม่เดือดร้อนไม่กระทบใคร แต่ถ้าเราเลือกไม่ได้อันอย่างเงี้ยผมพาเด็กไปเป็นครูดอยอาสาเนี่ยไปทำกิจกรรมบนดอย คุณคิดว่าเด็กผมมันเลือกอะไรได้เหรอเลือกไม่ได้เลือกไม่ได้เลยนะฮะ คือไม่รู้เลยจะกินอะไรแต่ละวันน่ะ เห็นไหมนี่ก็คือการฝึกอย่างหนึ่งนะครับ เนาะโอเค ขอบคุณทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้นี่ผลประกอบการนะวันนี้มี ผู้ที่อยู่ในกลุ่มไลน์ปรึกษาฟรีนะครับมาฟังหนึ่งท่านสวัสดีหนึ่งท่านที่เข้ามาที่หลงเข้ามาพอดีนะครับขออวยพรเลยให้คุณที่เป็นหนึ่งท่านผู้โชคดีที่ใฝ่เรียนรู้ จงเลี้ยงลูกประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหานะครับช่วงนี้ฝนแล้วก็อากาศแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง พลังงานคลื่นพลังงานเนี่ยมันกำลังอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยน ดูแลสุขภาพใจนะครับดูแลสุขภาพใจทำอารมณ์ดีไว้ก่อนครับไม่ว่ายังไงก็หน้าตาก็ยิ้มไว้อย่าทำหน้ายับ บางทีทำหน้าเฉยก็เหมือนหน้ายับแล้วเนาะก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะครับแล้วก็เลี้ยงลูกให้อยู่ง่ายอยู่รอดได้กับทุกสถานการณ์ ประชาสัมพันธ์ สุขยกบ้านคอร์สสุขยกบ้านนะครับเปิดรุ่นใหม่แล้วนะครับวันที่10พฤศจิกายนแล้วก็พอประกาศเปิดปุ๊บตอนนี้มีคนสมัครมาแล้วนะครับ 4-5 ท่านเลยทีเดียวนะครับผมเปิดรุ่นใหม่จริงๆตอนแรกอยากจะบอกว่าวันที่13ตุลาคมเป็นรุ่นสุดท้ายของปีใช่ปะแต่ภรรยาผมอะอยาก ก็บอกผมตรงๆเลยว่าถ้าใครสมัครมารุ่น13ตุลารับอีกนะผมก็บอกว่ารับไม่ได้แล้วรับไม่ได้แล้วจริงๆรับแค่20คนรุ่นนี้รับ20คน นะ ก็เลยเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็เลย หาวันใหม่ให้ก็ได้ก็เลยได้วันที่10พฤศจิกายนนะครับใครสนใจเนาะเรียนครึ่งวันจะทำให้บ้านของคุณมีความสุขอบอุ่นบ้านใครอบอุ่นอยู่แล้วก็ยิ่งอบอุ่นขึ้นไปอีกครับเพราะเรื่องที่เรากำลังจะเรียนกันในครึ่งวันนะ มันเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้กันจริงๆนะครับแล้ว มันเป็นเรื่องที่ ผมเอามาสอนในคลาสปีรุ่นล่าสุดปีนี้เองนะครับ คลาสปีรุ่นอื่นๆก็ไม่เคยเรียนเรื่องนี้ด้วยครับแล้วน่าเสียดายมากทำไมผมถึงเอามาสอนเพราะว่าผมจะสอนเรื่องใดผมต้องใช้สิ่งนั้นก่อน ผมต้องรู้สึกว่ามันใช้ได้จริงมันใช่มันทำให้ครอบครัวผมดีขึ้นมันทำให้ครอบครัวผมอบอุ่นขึ้น เข้าใจกันได้มากขึ้น โอ้โหมันเจ๋งมากๆเครื่องมือนี้มาเรียนรู้กันนะครับ10พฤศจิกายนแล้วก็ข่าวดีครับ สุขยกบ้านรุ่น5รุ่นที่5นะครับวันที่10พฤศจิกายนเนี้ยจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับที่จะราคานี้ 1,990 บาท จะเป็นราคานี้รุ่นสุดท้ายเท่านั้นนะครับดังนั้นรีบสมัครกันเข้ามาติดต่อผ่านใน LINE แอดนะครับสวัสดีทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้นะครับบ๊ายบายครับ